ทั้งหมดนี้ราคาเท่าไหร่ สวัสดีครับ จากเพจทรัพย์ทองไววัสดุนะครับ จำหน่ายเสาปูน เสาคอนกรีตนะครับ เสาสำเร็จรูป วันนี้เรามีนัดส่งเสาลูกค้าครับ เป็นเสา6คูณ6นิ้ว 12 ต้นนะครับ จักสิเว้าไทยเว้าอีสานเนาะ เว้าอีสานแล้วกันครับ เข้าใจง่ายดี นี่คือรถเอาเสาออกนะครับ ยกแล้วก็ดันรถใส่ สุกออกมาใส่รถ เอามาวางซ้อนกันไว้ เพื่อที่จะยกขึ้นรถนะครับ ตัวนี้เป็นเสาบ่ยาวนะครับ เสา2เมตร90 3เมตร20แล้วก็3เมตร50นะครับ ตามลำดับ ลูกค้าสั่งเป็นแบบใส่แผ่นเหล็กหัวเสานะครับ เพื่อจะง่ายต่อการติดตั้ง ยกขึ้นเทื่อละ3ต้นไปเลยครับ ปกติก็ยกเทื่อละ2แหล้วครับ แต่ตอนนี้มันเป็นเสาที่บ่ยาวมาก มันก็เลยยกเทื่อละ3ได้ แต่ก็หนักเติบอยู่ครับ ยกขึ้นเทื่อละแถวเทื่อละแถวครับ ตัวนี้เป็น3เมตร20ครับ3เมตร20 6ต้น เป็นบ้านสไตล์ทรงโมเดิร์นนะครับ มีจะเอาไปเฮ็ดข้างหน้านำดูมันเบานะครับ แต่หนัก ว่ามีแต่หินกับทรายเนาะ อีกแถวหนึ่งครับ3เมตร20ตัวนี้เป็นเหล็กคออ้อยนะครับ ลูกค้าสั่งเป็นเหล็กคออ้อย10มิล SD 40แข็งแน่นอนครับ ปกติก็ใส่เหล็ก9มิลนะครับ3หุนก็ได้คือกัน แต่ตัวนี้เพิ่นว่าเอาดีๆไปเลยนะครับ ก็เป็นเหล็กคออ้อย10มิลแถวที่3 วางลงอย่างนิ่มนวล อันนี้เป็นชุดที่ 4 นะครับ ชุด3เมตร50 3ต้น ยกขึ้นตรงกลางเป๊ะเลยครับ บ่มีเอียงหน้าเอียงหลัง ต้องอาศัยการสังเกตแล้วก็ประสบการณ์ครับ ขึ้นเสร็จเรียบร้อยก็มัดครับ มัดหัวมัดท้าย เพราะว่าทางที่จะไปเนี่ย หลุมเยอะครับ เนี่ยครับบรรยากาศยามเฮ็ดนาครับ มาถึงหมู่บ้านแล้วครับ ทักทายนายช่างครับ อันนี้เป็นเสาที่มาส่งอาทิตย์ก่อนครับ เพิ่นเฮ็ดบ้านสองชั้น แบบสูงเลยครับ
เอาอีกอยู่บ่เสา เอาอีกอยู่
แต่เสียดายครับ เพิ่นเฮ็ดเอาเสาหน้าน้อยโพด เฮ็ดชั้นล่าง มันเล็กไปครับ ที่จริงต้องใส่หน้า 6 ขึ้นนะครับ มาถึงแล้วครับบ้านลูกค้า อยู่บ้านนาประดู่ครับ เนี่ยครับเป็นเพจหัวเสานะครับ จัดการตั้งขาเครนครับ ยกลงทีละแถวเหมือนเดิมครับ ตามสเต็ป ต้องวางให้นิ่งๆนะครับ ถ้าบ่นิ่งเดี๋ยวมันล้มนะครับ เพราะว่ามันสูง เพราะว่ามันเทื่อละ 3 ต้นนี่มันสูงนะครับ ถ้า 2 ต้นนี่บ่ล้มครับ ฝนก็สิเหมือนจะตกครับ ต่อด้วยแถวที่ 2 ครับ ตัวนี้เป็นเสาสั้นนะครับ2เมตร90 ต้องวางให้ดีๆครับ ถ้ามันเอียง พื้นเอียงแหน่จักหน่อย เนี่ยครับ เกือบล้มไปแล้วครับ เกือบทับขาเจ้าของ แต่ตัวนี้บ่แม่นเอียงนะครับ อิฐแตกครับ อิฐรองแตก บ่เป็นหยังครับ เรามีเชือกอยู่ ครับ บ่ทันได้วางก็บ่มีปัญหาครับ เครนจับไว้อยู่ แถวที่ 3 ครับ ตัวนี้ 3 เมตร 20 ลงเลย ลงเลย สบาย เรียบร้อย เอา เต็งเชือก ทับสเตย์นะครับ แถวสุดท้ายครับ
ถ้ามีข้อสงสัย ข้อสอบถาม สอบถามได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบให้
เสร็จภารกิจครับผม ลงอย่างนิ่มๆครับ โอเค เก็บเชือก เก็บเหล็ก เนี่ยครับ ราคาทั้งหมดครับ 12,000 บาท